สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องของ Doo Daa Channel ค่ะ ช่วงนี้นะคะเห่อแมวเป็นพิเศษค่ะ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวนะคะ สินค้าที่เหมาะกับทาสแมวทั้งหลายนะคะ ว่าแล้วก็ไปแกะกล่องกันก่อนเลยค่ะ นี่เลยค่ะทาดา นั่นก็คือห้องน้ำแมวนั่นเองค่ะ เห็นกล่องใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยนะคะ เพื่อนๆก็คงรู้แล้วนะคะว่าห้องน้ำนะคะขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ มีความกว้างความยาวนะคะถึง 46 เซนติเมตรเลย ความลึกข้างในนะคะถึง 40 เซนติเมตรนะคะ นี่พอแกะกล่องเสร็จนะคะเอาของออกมาก็เจ้านายก็มาตรวจดูงานเลยนะคะเนี่ยว่าเรียบร้อยดีไหมนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู detail กันเลยค่ะว่าด้านในจะมีอะไรบ้าง ค่ะอันดับแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นหลอดไฟนะคะ เป็นดวงกลมๆค่ะ เอาไว้ติดด้านในห้องน้ำนะคะ เวลาชาร์จนะคะ จะชาร์จทางสาย USB ได้นะคะ ตัวนี้สะดวกสบายมาก แล้วก็จะมีแผ่นรองให้ด้วยนะคะ รองทรายแมวนะคะ ที่ติดออกมาจากเท้าน้องแมวค่ะ ข้างในนะคะ ตรงนี้ก็แกะดูก็จะเป็นในส่วนของด้านหน้านะคะ คล้ายๆประตูบ้านนะคะ ที่น้องแมวจะเข้าไปค่ะ สามารถประกอบได้ง่ายๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวตักนะคะ ตักทรายแมวนะคะ แบบนี้ สามารถเสียบได้ด้านข้างนะคะ แล้วก็จะมีตัวที่ดึงนะคะ ดึงตรงกระบะทรายออกอะค่ะ ตัวติด หลายคนอาจจะสงสัยนะคะ ว่าห้องน้ำแมวอันนี้ต่างจากห้องน้ำแมวอย่างไร เหล่าทาสทั้งหลายค่ะ อาจจะทราบดีนะคะว่ากลิ่นอึกลิ่นฉี่ของน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะส่งกลิ่นแรงมากๆเลยค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ การออกแบบห้องน้ำอันนี้ค่ะ เขาออกแบบมาให้แบบเป็นระบบกึ่งปิดนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะจะทำให้กลิ่นเนี่ยไม่เหม็นออกมาเหมือนแต่ก่อนแล้วจ้า ห้องน้ำแมวนะคะ เป็นรูปทรงนอร์ดิกค่ะ ออกแบบมาเพื่อเพิ่มบรรยากาศนะคะ ให้บ้านของเราเนี่ยน่ารักแล้วก็น่าอยู่ยิ่งขึ้นนะคะ วัสดุนะคะจะเป็นเรซิน PP อย่างดีค่ะ แข็งแรงทนทาน วัสดุตัวนี้นะคะ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ปลอดภัยสำหรับสัตว์เลี้ยงของเรามากเลยนะคะ ในตัวห้องน้ำนะคะ ออกแบบมาเพื่อให้แมวค่ะ มีพื้นที่กว้างขวางนะคะ ด้านในค่ะ สามารถเข้าออกได้นะคะ อย่างดีเลย แล้วก็ในส่วนของด้านล่างก็จะมีลิ้นชักนะคะ สะดวกต่อการเก็บล้างแล้วก็ทำความสะอาดด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ต้องการจะสั่งซื้อนะคะ เดี๋ยวปอจะทิ้งลิงก์นะคะไว้ที่ description ตรงข้างล่างนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถกดลิงก์ตรงนี้แล้วก็สั่งซื้อได้เลยค่ะ ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ปอด้วยนะคะ จะมีคลิปดีๆแบบนี้มานำเสนออีกแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ